ได้ นางแจ๋ว คอยช่วยพานป้องกันตักน้ำ ใช้กระตุกเจ้าแกะ ในที่สุด ขนทองของนายพรานป้องกัน แต่พอใช้การได้ ถือมาที่ฝูงเสือ มาแล้วครับหนึ่งตัว จะรอดออกไปได้หรือไม่ เจ้าสุกเจ้าแกะ นางแจ๋ว พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ ในที่สุด เจ้าเสือตัวนี้ ต้องคมหอกเลือดอาบท่วมตัว โยโยโย โย มาแล้วตัวนี้ ร่างกายกำยำใหญ่โตนะครับ และแล้ว หาป้องกันถึงกับโมโห ไล่ลงมาครับ ทีละเล็กทีละน้อยครับไล่จากตัวเล็ก นางแจ๋วครับเอากระจาดตีหัวใหญ่เลยครับน่ะเป็นไงครับ พยายามช่วยอย่างเต็มที่ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอม หมายจะเอาชนะซึ่งกันและกัน มาอีกหนึ่งตัวครับ รอดออกมาได้ครับเอามือตบก้นนะครับแหมสายก้นให้พรานบุญถึงกับโมโห เอามาอีกหนึ่งรอบ จะรอดออกไปได้หรือไม่ ล้มกิ้งล้มหงาย วิ่งพลาดไปทั่วนะครับ เก็บไปแล้วครับสามตัว ถ้าทำจานใหญ่จานนี้สำเร็จ จะได้รับทองทั้งลูกฟักหนักทั้งลูกแฟง และทองมืออีกหนึ่งลูกนครเมือง และแล้วตัวที่สี่ เจ้าจุกเจ้าแกะนางแจ๋ว ช่วยกันหามออกไป นี่ครับถือว่ารุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ มาอีกหนึ่งรอบ โดดซ้ายโดดขวา พยายามดิ้นหนีอย่างสุดชีวิต แต่มันก็ยังไม่รอดคมหอกของนายพรานบ้องตัน สำหรับ การแสดงนะของพวกเรานะก็จะมีจนถึงนะวันอาทิตย์นะครับ ก็ขอเชิญได้เลยนะครับมาเที่ยวงานที่ท้องสนามหลวงและที่แห่งนี้ได้นะครับ ชมการละเล่นอีกมากมายนะครับ มาแล้วครับเจ้าตัวเล็กที่สุดในทีมงานนะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้มันนะครับ ม้วนเข้ามาจากใจนะครับ